I never make promises, 'cause I don't keep them. I already miss you. I never make promises, 'cause I don't keep them. I already miss you.
ครับผมก็พบกันเลยนะครับ ผมนัดจาก Security Square ครับอ่ะวันนี้เราจะมาพบกับสินค้าตัวใหม่นะครับ จะเป็นตัว C8W Pro นะครับ รูปทรงรูปร่างนะครับอ่าก็จะเหมือนกับตัว ซี แปด ซี นะครับ ซี แปด ซี Lite นะครับผม C8W เนาะ รุ่นนี้นะครับก็จะแถมอ่าอะแดปเตอร์กับบูทกันน้ำนะครับ แล้วก็น็อตนะครับ เหมือนเดิม มีพอร์ตแลนแล้วก็ไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ ไม่รองรับ PoE นะครับผม อ่าตัวนี้ก็จะเป็นภาพ ห้า ล้านนะครับ ห้า ล้าน สาม เค นะครับผม เอช สองหกห้า นะครับ ใส่เมมได้ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับผมตัวนี้ก็จะมีตัว Smart Tracking เนาะอ่าเอาไว้ติดตามคนได้ เวลาคนเดินผ่านกล้องจะหมุนตามคน แล้วตั้งจุด preset เพื่อให้กล้องหมุนกลับมาตามจุดที่เราเซตไว้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเอ่อ two way talk เนาะ two way talk พูดคุยโต้ตอบ สอง ทิศทาง Color Night Vision นะครับ ก็จะมีภาพสีเวลากลางคืน ตัวนี้เราสามารถปรับได้ มี Supplement Light นะครับ เป็นแสงขาวนะครับ กับเป็น IR ที่เป็นภาพอ่าให้เป็นภาพขาวดำนะครับ มี Active อ่า Siren นะครับ กดมีไซเรนในตัวนะครับผม สามารถกันน้ำได้นะครับ ไอ พี หกห้า นะครับผม อ่าครับผม อ่า ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาดูเมนูกันคร่าวๆนะครับ อ่าข้างในนะครับของตัวนี้ก็จะมีอ่าเมนูนะครับ การตรวจจับอัจฉริยะนะครับ จะมีจับรูปร่างคนนะครับ การจดจำท่าทาง อ่าตรวจจับยานพาหนะนะครับ การเปลี่ยนแปลงภาพต่างๆนะครับผม แล้วก็จะมีพวกอ่าอันนี้การแจ้งเตือนนะครับ แจ้งเตือนด้วยเสียงนะครับ แจ้งเตือนด้วยแสง เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็ อ่า การแจ้งเตือนด้วยเสียง อันนี้เราสามารถอัดเสียงนะครับ ไปตั้งเป็นการแจ้งเตือนเมื่อเกิดเหตุการณ์ได้นะครับ เป็นเสียงที่กำหนดเอง นะครับ แล้วก็ จะมีอ่า นี่ตั้งค่าเสียงเนาะ พวก two way talk อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ตั้งค่ารูปภาพนะครับอ่า ก็จะเป็นพวกโหมดนะครับกลางคืนอัจฉริยะอะไรพวกนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะครับผมว่าจะใช้ IR หรือ Supplement Light นะครับ โอเคแล้วก็จะมีพวกอ่าตั้งค่าแสงนะครับ ไฟฐานะกล้องนะครับเราสามารถเปิดปิดได้นะครับ โอเคตั้งค่า พี แซด นะครับก็จะมีแบบมุมมองคงที่แล้วก็มุมมองยืดหยุ่นนะครับมุมมองคงที่ก็คือกล้องจะไม่หมุนตามวัตถุนะครับก็คือจะซูมเข้าซูมออกอย่างเดียวมุมมองยืดหยุ่นก็จะกล้องจะหมุนตามด้วยแล้วก็ซูมเข้าซูมออกได้ด้วยนะครับอ่าเราสามารถเปิดปิดการซูมได้ข้างบนนะครับเมนูบนได้เลย อ่าครับผมเดี๋ยวก็เราก็จะมาอ่าลองฟังก์ชันให้ดูนะครับอันนี้เป็นแบบอ่ากล้องติดตามคนนะครับ สามารถซูมเข้าซูมออกหาวัตถุที่เป็นอ่ามนุษย์ได้นะครับผม อ่ามันกล้องก็จะหมุนตามนะครับ อ่าหมุนตามสามารถพร้อมกับซูมเข้าซูมออกได้เลยนะครับผม อุ๊บอุ๊บ อ่า อ่า ก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ๋อแล้วยังมีอีกอันหนึ่งนะครับจะมีเป็น พี ที แซด เนาะ อ่า พี ที แซด ตรงนี้นะครับเราสามารถตั้งตำแหน่งได้นะครับว่าให้กล้องมันจดจำอ่าพื้นที่ไว้ตรงไหนนะครับผมว่าเป็น preset ของมันนะครับเวลากล้องหมุนไปสุดแล้วนะครับก็ให้มาเซตกลับมาตรงเตาที่เราตั้งค่าได้นะครับเราจะตั้งตรงนี้นะครับผม อ่าก็เป็นคร่าวๆนะครับประมาณนี้ครับผม อ่าครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวสั้นๆนะครับ ตัว C แปด ดับเบิลยู Pro นะครับกล้องอ่า สาม เค ห้า ล้านนะครับลูกค้าท่านใดต้องการอ่าสเปคเพิ่มเติมนะครับหรือว่าสอบถามราคานะครับสามารถติดต่อเซลล์ที่ดูแลท่านได้นะครับหรือว่าจะติดต่อผ่านทางเพจนะครับ YouTube นะครับของ Security Square นะครับผมอ่าสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ
I never make promises, 'cause I don't keep them. I already miss you. Miss you.